That I'm at an all time.
เอาในครับผมนะฮะก็ที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมแล้วก็ช่วยกด Subscribe Channel X O M SKR กันด้วยนะ Channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับสอนสร้างเซิร์ฟ Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะครับผมนะฮะ นะครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะซึ่งในวันนี้ผมจะมารีวิว add-on นะครับผมนะเป็น add-on เกี่ยวกับฉลามนั่นเองนะฉลามใน Minecraft นะครับผมนะฮะก็มันก็จะมาแทนเจ้า spawn ของ Guardian นั่นเองนะเราไปดูตอนบนบกกันนะว่าเป็นยังไงนะก็รูปร่างหน้าตาของมันนะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะมันก็พยายามที่จะกระโดดใกล้น้ำมากที่สุดนะฮะ โอเค เรามาดูมันลงน้ำกันลงน้ำที่กูแหลกเลยนะครับผมนะก็ซึ่งมันก็ว่ายไวพอสมควรเลยนะ นะครับผมนะซึ่งความสามารถของมันก็น่าจะแบบว่า กินเหล่านะฮะแต่ผมไม่ขอทดลองนะเดี๋ยวผมขอรีวิวภายนอกมันก่อนนะครับผมนะก็ซึ่งสำหรับ add-on นี้นะมันก็มีมันไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากเล่นนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะฮะก็ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาทดสอบดูนะทดสอบการลงน้ำนะฮะตอนแรกก็ต้องอยู่บนบกก่อนนะว่ามันจะทำอะไรเราได้หรือเปล่า โอเคไปโหมด survival นะซึ่งโอ้โห ต้องจะมารอกูขนาดนี้นะ โอ๊ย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 แม่งเจ็บโอ้โหแม่งโคตรเจ็บอ่ะ นะฮะก็เดี๋ยวผมจะทำการลองกระโดดลงไปเอ๊ะ ข้ามปุ๊บมันได้อะไรวะแป๊บหนึ่งนะผมยังไม่ได้ทดสอบนะ ว่าข้ามมันแล้วได้อะไรนะฮะแป๊บหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ผมอัดดึกแล้วนะ ตี 2:30นะแม่งกูจะเจอฮีโร่บงฮีโร่บายไหมเนี่ย แม่งช่วงนี้ได้ข่าวว่าตี 1ตี 2ตี 3อยู่นะฮะ โอเคผมจะทำการฆ่ามันแป๊บหนึ่งนะฮะ อึบอึบอึบนะแม่งเวลากลางวันแม่งผมไม่อ่านหรอก นะก็มันก็ได้เจ้าเนื้อวัวมาแล้วก็กระดูกมานะครับผมนะฮะก็ซึ่งสาเหตุที่ผมไม่อัดตอนกลางวันนะฮะ1เสียงดังนะครับผมนะ2กูเล่นเกมด้วยนะฮะก็โอเคก็เหตุผลก็มีแค่นี้แหละนะฮะก็เดี๋ยวไปทำการลงน้ำไปอยู่กับ ฉลามนะฮะดูว่ามันจะทำ damage ผมแรงหรือเปล่านะโอ้โห ถ้ามึงจะมารอกูขนาดนี้นะพวกกูแดกแอปเปิล เอาไงแล้วกูจะลงน้ำโอ้โหคือมันกัดแรงมากนะคือ เอ้ย เอาดิ เอาดีนะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรแล้วงั้นฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อกำลังใจให้ผมคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะฮะบ๊ายบายผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเฮ้ย รู้สึกว่ามันมีฟองน้ำขึ้นมาด้วยนะฮะโอเคบ๊ายบายผมเจอกันใหม่ในชาติต้องการนะเครดิต อี ชื่อแนวอะไรวะ EsacStar นะนะลืม
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผมโอเคนะก็ขอบคุณพระคุณมากนะฮะก็ที่กดนะครับผมบาย